รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่แม่แม่หน้าอกหน้าอกหน้าอกดันมาเลยเลยหน้าอกอ่ะ อ่า เอามาฝั่งนี้มั่งอ่า
ฝั่งนี้
อ่า เนี่ยวันนี้
นะ
จำเป็นมากเลยที่จะต้องโพส
ทำไมทำไมถึงจะต้องมาบังคับให้นางแบบของเราสองคนโพสขนาดนี้
แขกรับเชิญเราอะสิ
อ่าฮะทำไมแขกรับเชิญเราเป็นไร
กี่วันกี่ปีกี่เดือน
อ่า
ขาเขาโพสถ่ายรูปเนี่ยขาเขาขาวขาสวยแล้วหุ่นดีแล้วสวยมาก
ขายาว
พี่เอก
น่ะมาแล้วเสียง
เสียงใครอ่ะ
พี่เอกพี่ไฮ
ได้ยินแล้วเนี่ย
เอาแขกรับเชิญเรามาแล้ว
แม่ พี่เอกไอ้พี่ไฮคุณแม่ไอ้อยู่นั่นนี่อ๋อมมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
อ้าวออม นี่มี
โอ้โห
ขา
ตะกร้ามาด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหหนักมากค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนักมากค่ะผลไม้ค่ะ
อุ้ยมีแตงไทยด้วย
มีแตงไทยด้วยค่ะ
มีผล
ก็มี
สับปะรด
ไม้
สับปะรดมีแตงไทยมีส้มมีองุ่นมังคุดค่ะ
ไม่เหมือน มังคุด
แตงไทย
ใช่แตงไทยแม่
กินกับน้ำกะทิละช่อง
โอ
อ้า
้
ยอยากกินพอดีเลย
กินกับน้ำกะทิลอดช่องแตงไทยท่านผู้ชมครับยังไม่ได้นำแขกรับเชิญของเราเลยวันนี้น้องอ๋อมสกาวใจครับ
อ่า
สวัสดีค่
ผม
ค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมพบกับรายการกับข้าวแม่รายการทำอาหารฝีมือคุณแม่ประจำบ้านของพวกเราครับ
ค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องอ๋อมมากนะครับที่มีโอกาสแวะมาแล้ว
ค่ะยินดีมากค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
มาเป็นเกียรติกับเรามาก
ยังอุตส่าห์หิ้วโน่นหิ้วนี่มา
ใช
เออ
เดี๋ย่วก่อนจะพูดถึงเรื่องกับข้าวเรื่องอาหาร
เออ
ค่ะ
วันนี้เห็นไหมพี่ถ่ายรูปนางแบบพี่จะ
นั่นน่ะสิทำไมแต่งตัวสวยกันหมดเลยอะ
มีแรงบันดาลใจ
อะไรยังไงคะ
ก็เห็นเวลาอ๋อมถ่ายรูปโพสท่า
ลงอินสตาแกรมลง
ค่ะ
ขาเขินสวย
เฟซบุ๊กอะโอ้โห
มีเคล็ดลับยังไงดูแลตัวเองถึงแบบ
ขาเขายาวขาเขา
ได้สวยอย่าง
คือ
ยาว
นี้
คือขายาวแต่ว่าตัวสั้นพี่
อืม
อืมไม่
คือตัวหนูสั้นแต่ว่าขาหนูยาวคือโคนขาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
อ่ะ
เหรอ
ใช
อ๋อเหรอเหร่อ
แล้วแล้วอย่างอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
เอ่อ
อย่างเงี้ยถ่ายได้ไหม
อันนี้ขา สั้น
ได้เดี๋ยวหนูถ่ายปุ๊บขายาวเลยใช่ไหม
ตัวยาว เหรอ
ถ่ายยังไงอ่ะ
ถ่ายก็ต้องมีมุมแล้วก็ต้องแบบว่าช้อนนิดนึง
ช้อนอ๋อ
อ๋อ
ช้อนนิดนึงแล้วเวลามียืนเราก็ต้องยืนแต่ว่า
เขาเขาดูท่าเขาเห็นไหมเวลาเขานั่งโพสเขาเนี่ยขาจะยาวแบบเนี้ยพี่
เวลานั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยาว
แต่ไม่หรอกคือมาจากสรีระของเราด้วยอย่างของหนูว่าสั้นขนาดเนี้ยต่อให้ช้อนไปข้างล่างให้มีช้อนส้อมมาด้วยก็ได้แค่นี้แหละ
ใช่ ก็ได้แค่นี้แหละ
เออเจอกี่ครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยรักษาหุ่นรักษาสวดทรงไงคือดูเรื่องอาหารการกินด้วยป่ะลุง
หนูว่าทานห้ามื้อต่อวัน ก็คือทานมื้อหนึ่งแล้วก็แบ่งซอยเป็นห้าค่ะห้ามื้อเล่นฟิตเนสด้วย
อืม
ไม่ได้คุมอาหารแต่ห้ามอดห้ามให้หิวค่ะลองปรึกษานักโภชนาการแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตมากกว่านะมากกว่าโปรตีน แต่แต่ก่อนนะ
อืม
อืม
เราคิดผิดว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยทานเข้าไปแล้วมันจะต้องอ้วนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เปล่า มันจะช่วยทำให้มันได้พลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆอ๋อมทานอาหารได้ทุกประเภทป่ะ
ทุกประเภทเลยค่ะ ทานไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารทุกเชื้อชาติสปาเกตตี้ส้มตำทุกอย่างขาหมูอะไรอย่างเงี้ยหนูทานได้หมด
อืม
โอ้
อาหารที่ชอบที่สุดอ่ะ
ชอบที่สุดเหรอคะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้
อืม
หรือว่าก็ก็อาหารอาหารอีสานหนูก็ชอบ
นี่ วันหลังมาทานแม่ทำเส้นสปาเกตตี้ผัดหมูกะปิ
อาหารอีสาน อุ้ยหนูอยากกินมากเลยอะ
โอ้อร่อยมาก
ลูกกินกะปิได้จะมาถ้าต้มตำกินได้ต้องกะปิต้องกินได้
ทานได้ ปลาลงปลาร้าหนูก็ทานได้หมด
โอ
อ่ะแล้วคุณแม่ชอบทำอะไรให้ทาน
้
คุณแม่เหรอคะ คุณแม่ก็จะชอบทำแบบว่าพวกอาหารใต้
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทานอาหารใต้ได้ด้วยเหรอ
ทานได้สตงสตอ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณแม่เป็นคนสุราษฎร์นะคะ
อ้าว
อ้าว
ใช
นี่แหมคน่สุราษฎร์
แต่หนูพูดไม่พูดไม่ได้นะ
โอ้เดี๋ยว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  ลืมลืมไม่รู้จักเนี่ยน้องอ๋อมสกาวจ้อยเลยเขาเป็นทางนางเอกเป็นทางตอนปัจจุบันนี้เล่นเป็นนางลงนางร้าย
สวัสดีค่ะแม่ ใช่ สวยม
ช่วย
เขาเคย
ากแม่
แม่แม่แม่เคยดูแม่รู้จักป่ะชื่อ
ออกวิทยุไหมเคยดูแม่
แต่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่ดูหนัง
อ่
ดูหนัง
อ๋อเคยดูหนัง
าแม่ดูหนัง
ไร
ออกทีไรออกทีไรนะแหมอีคนเนี้ยมันออกมาอีกแล้วมัน่
ใช
ไลฟ์ออกมันออกจอแม่จะตบมันอ้า
ใช่
แม่เจอตัวจริงแล้ว
แม่ตบหนูเลยแม่
ตัวจริงไม่ร้ายอย่างในหนังอ่ะ
อ่า
อ่า
ตัวจริงไม่ได้อย่างนั้นนะ
อ่าแสดงว่าอ๋อมทานอาหารใต้ได้
วรนาถอย่างเดียว
ทานอาหารใต้ได้ค่ะ สตอผัดกุ้งกะปิแม่อยู่สุราษฎร์พ่อภูเก็ต
แม่อยู่สุราษฎร์ ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เป็นลูกหลานใต้แท้ๆ
น้องทำไม
ใช่
เลย
ขาวจ้วงนี้ละออม
แท้ๆญาติพี่น้อง ขาวเหรอคะ คุณแม่คุณแม่เป็นแขกขาวคุณพ่อเป็นจีนค่ะ
อืม โอ
อ๋อแน่นอน่
ใช
จีนจีน
้
จีนภูเก็ตใช่ค่ะ
ทางภูเก็ตแล้ววันนี้อ๋อมอยากทานอาหารหวานหรืออาหารคาวดี
คือตอนนี้เนี่ยหนูรู้สึกมันร้อนอะบ้านเราอะหนูอยาก
อืม
เออ
ทานอะไรที่มันแบบว่าสดชื่นเย็นๆ
เย็นเย็น
เออ
เออ
นี่
อะไรดี
มีอะไรให้หนูทานบ้างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
พูดเขาพูดเราไม่เคยถามแม่เราเลย
เออว่าทำได้เปล่า
ว่าทำของหวานได้ไหม
อ๋อปกติทานแต่ของคาวเหรอคะ
คือไม่คือเราทำอาหารตลอดไงรายการเราไม่เคยทำของหวาน
อ่าอ้าว
เออ
แล้วเราก็ไม่เคยถามแม่ว่าแม่เขาทำอาหารของหวานได้ไหม
แม่ทำอาหารหวานของหวานได้ไหม
ก็ทำได้แต่มันจะได้ดีเปล่าน้ำปูนมันไม่ใช่ว่าน้ำปูนค้างคืนน้ำปูนแช่แล้วเอาเลยมันจะดีเปล่า
อันนี้ก็นี่หมายถึงลอดช่องใช่ไหม
อ่า
ลอดช่องเห็นไหมเขาบอกต้องเป็นน้ำปูนแช่
เอาแล้วแล้วแม่แม่แม่ทำได้ไหมของหวาน
ทำได้
คุณแม่สวย
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีอ่ะพี่ไฮ
นี่ไงเขาเขาพูดแล้วมันก็ลอดช่องเลยเออพูดแล้วลอดช่อง
อ๋อลอดช่องอ่ะเมื่อกี้แม่พูดมาแล้วลอดช่องหนูอยากกิน
แม่เลี้ยงทำอะไรแม่เลี้ยง
ใช้แป้งข้าวเจ้า
ตำหัวเผือกเชื่อม
หัว
เผือกวัวมันใช่ไหม วัวเผือก
หัวบอด
หัวบอลหัวหัวเปลือกเออ
ภาษาใต้อ่ะเขาเรียกหัวบอล แต่ว่าในภาษากลางเขาก็เรียกว่าเผือกนั่นแหละ
อ่
เผือกหัว
เผือก
า
อย่างนี้กันแล้วกันเดี๋ยวอ๋อมดูแลแม่พี่เอกก่อน
เดียว
ได้
ได้
แล้วเดี๋ยวให้เขาเตรียมไอ้พวกแตงทงแตงไทยที่จะทำ
ให้ผ่าไว้เลยให้ผ่าไว้เลย
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อ มันต้องใช้แป้งต้องแป้งอะไร
แป้งอะไรแม่
แป้งข้าวเจ้า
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 อืม
ไปข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แป้งกระเจ้าแล้วแป้งอะไรอีก
อ่า ไม่ต้องใช้แป้งข้าวเจ้ากับน้ำปูน
แล้วไอ้ที่ทำลอดช่องเขาเรียกอะไร
กะโหลกมัน
กะโหลก
เขาเรียกกะโหลกละช่อง
กะโหลก
อ้าว
กะโหลก
ฮะ
กะโหลกอะไรไม่เคยได้ยินที่ที่ไส้หลอดช่องแม่ทำเป็นมานี่
กะโหลกลอดช่อง
ถ้าก็ทำเป็นเป็นเป็นพลอกกันถึงว่าทำเป็นรูถึงว่า
อ๋ออันนี้ก็ต้องเป็นกะลาเป็นพล็อก
อ๋อ อ๋อ
เป็นพล็อกแล้วก็เจาะรูไว้แล้วบีบลงในพล็อก
แล้วก็บีบลงไป
อันนี้กะโหลก
อ่า
ในห้าพล็อกไม่ได้เลยแม่แก
กะโหลก
อ่า
เนียน
กะโหลก
อ่า
กะโหลก
เพิ่งเคยได้
จำไว้นะหนูจดไว้
กะโหลกอ่ะกะโหลกจำได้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 
เพิ่งก็เคยได้ยินเนี่ยเพิ่งก็ได้ยินเนี่ยอ๋อมดูแล
ได้
เราจะได้รีบไป
แม่ด้วย
ดูแลให้ค่ะ
รีบกลับนะอ๋อมนะ
แล้วไปรีบไปรีบกลับ
ได้เลยค่ะ
อ่า
ตังตังเอามาให้ไหมให้ตังยัง
อย่าง
อ่ะต้องใช้ตังค์นะ
ตังให้ยังตังให้ยัง
ยัง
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 ไปงั้นเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะอ๋อมนะงั้น
ไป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 
อ่า
ค่ะได้เลย
เดี๋ยวพี่
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไปซื้อของ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวลำไยกะโหลกใช่ไหม
หนูรู้หนูรู้
กะโหลกละช่อง
พี่เอกนี่ก็แหมป่วนแม่เล้งไม่เลิกเลยนะคะรีบไปจ่ายตลาดได้แล้วค่ะเดี๋ยวคุณอ๋อมเขาจะรอนานนะ สนับสนุนโดยน้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
ทำไมอ่ะทำไมช้าล่ะตังพอไม่พอ ฮะ ฮะ
ตังค์ไม่พอ
อย่างนี้
ผ่ายาวอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
ฮัลโหลไม่ต้องมานะลูกอยู่เฉยๆไปก่อนนะคะ
ไม่ต้องมาแม่บอกให้อยู่เฉยๆไปก่อน
ไม่ต้องมาเลยหาใหม่ดีกว่า